เอาละครับ ทีมงานพร้อม คู่บ่าวสาวพร้อมมาคู่กันเลยครับคู่บ่าวสาว คุณแม่พร้อม ผมจะกล่าวเปิดพิธีครับ คู่บ่าวสาว ไม่ต้องถอดรองเท้าณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์ขอเริ่มพิธีรับไหว้บ่าวสาวรับเป็นเขยรับเป็นสะใภ้ลำดับแรกขอเชิญคู่บ่าวสาวขึ้นเวทีครับปรบมือบ่าวสาวครับ เจ้าบ่าวนั่งข้างในนะครับ ครับ ลำดับต่อไปครับเชิญคุณแม่ เจ้าสาวคุณแม่เขมิกาครับขึ้นเวทีครับรับไหว้ลูกทั้งสองเรียนเชิญครับ คุณแม่เก็บซองก่อนนะ รับไหว้ลูกก่อน เจ้าบ่าวก็จะ รับพานไหว้เจ้าสาวต่อแขนต่อศอก คุณแม่จับพานรับไหว้และถอดแมส เดี๋ยวขอจัดมุมใหม่ครับจะได้มุมจะได้ถูกต้องได้สวยงาม ตอนจัดก็อย่างหนึ่งพอนั่งจริงๆแล้ว คู่บ่าวสาวไหว้ด้วยพานไหว้คุณแม่จับพานไหว้รับการไหว้ครับรับเจ้าบ่าวเป็นลูกเขยนะครับปรบมือครับ ส่งกลับสตาฟครับ ต่อด้วยของขวัญครับส่งของขวัญไม่ส่งทั้งพานส่งทั้งพาน คู่บ่าวสาวจับพานคุณแม่จับพานยิ้มให้กล้อง
ขออนุญาตดูกล้องนะครับหนึ่งสองไปจ้ะสาวเอ็นหลังอ่ะ ได้หนึ่งสองไปนะครับหนึ่งสอง
หยิบของขวัญไปเลยครับคุณแม่พานว่างแล้วซองใส่พาน ของขวัญวางไว้ข้างตัวกัน โอเคครับเรียบร้อยนะครับไหว้คุณแม่ก่อนลง คุณแม่รับไหว้ขอบคุณครับถึงแม่พักผ่อนครับ